สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีเน็ตฟรีของ TrueMove มาแจกนะคะสำหรับวันนี้มีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ หก ตัวนะคะ ใครสนใจสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ สนใจตัวไหนสามารถลองกดสมัครตามกันได้เลยนะคะ อาจจะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกจะเป็นดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้จะมีความเร็วของเน็ตมาให้อยู่ที่ สิบห้า กิกนะคะ สามารถใช้งานได้ถึง สามสิบ วันกันเลยนะคะทุกคน ไปดูตัวที่สองกันเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดสามแปด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตมาให้อยู่ที่ สาม กิกนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ ไปดูตัวที่สามกันเลยค่ะ ตัวที่สามนะคะจะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสองสามสาม สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะเป็นโปรโทรฟรีทุกเครือข่าย สามสิบ นาทีนะคะ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ ลองกดสมัครตามกันได้เลยนะคะ อาจจะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ ไปดูตัวที่สี่กันเลยค่ะ เลยค่ะ ตัวที่สี่จะเป็นดอกจันสองสองสอง ดอกจันหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้จะมีความเร็วของเน็ตให้อยู่ที่ สิบ กิกนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้อยู่ที่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลองกดสมัครกันได้เลยนะคะ ไปดูตัวที่ห้ากันเลยค่ะ ตัวที่ห้าจะเป็นดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันห้าห้า สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ ห้า กิกนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ ไปดูตัวสุดท้ายของวันนี้กันเลยค่ะ เป็น เป็นตัวที่หกกันนะคะ ตัวที่หกของวันนี้นะคะจะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดสามเจ็ด เก้าสองสี่ สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตให้อยู่ที่ สาม กิกนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ ใครสนใจลองกดสมัครกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราแจกครบกันไปแล้วนะคะสำหรับเน็ตฟรี หก ตัวของ TrueMove นะคะ ใครสนใจตัวไหนสามารถกดตามได้เลยนะคะ อาจจะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ เราจะมีมาอัปเดตแบบนี้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่สนใจซิมเน็ตรายปีนะคะ เราเฉลี่ยมาให้แล้วนะคะ เฉลี่ยตกเดือนละร้อยเดียวเองนะคะ สามารถกดซื้อได้ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ เราแนะนำให้กดเลยนะคะ